สวัสดีครับรายการ Guru Time by Thermaltake วันนี้นาย Audigy ขอนำเสนอเรื่องพัดลมหม้อน้ำนะครับเราจะเอาลมเย็นอัดเข้าหม้อน้ำด้านหน้าหรือจะดูดลมเย็นเข้าดีนะครับพร้อมแล้วไปหาคำตอบกันว่าแบบไหนเย็นสุดนะครับ โอเคครับปกติพัดลมก็มี2ด้านนะครับมันก็มีด้านดูดลมเข้ากระเป๋าลมออกนะครับแต่ถ้าใครมีใบพัดที่กลับด้านได้แบบนี้นะครับคุณก็สามารถ set up พัดลมได้ว่าจะดูดหรือจะดันนะครับ เอาละครับปัญหาก็คือ แบบไหนให้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับเดี๋ยววันนี้นาย Audigy ก็ต่อชุดน้ำเปิดไปแล้วกับหม้อน้ำ3ตอนครับผมมีการทดสอบทั้งในส่วนของพัดลมแบบดูดเข้าและเป่าออกนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะ อันนี้ก็เป็นช่วงที่เรานะครับ ต่อแบบเอาลมเย็นเข้าด้านหน้านะครับ คือดันลมเข้านะครับแล้วก็อีกอันก็คือ กลับใบพัดครับผมแล้วดูดลมผ่านหม้อน้ำดูดลมเย็นผ่านหม้อน้ำแบบนี้จะดีไหมนะครับ system ในการทดสอบวันนี้นะครับก็เป็น Intel นะครับ Core i9 ตรงนี้เลย 12900K นะครับ Overclock เรียบร้อย 5.3 GHz นะครับ ตามนี้เลย Core E 4 GB นะครับ Clock Speed 4.5 นะครับโดยวันนี้ผม test กับ AVX 5 นาทีนะครับกับค่านี้ พร้อมแล้วไปดูผลการทดสอบกันเลยครับนี่เลยตามนี้ จากการทดสอบนะครับเอาตรงๆเลย จริงๆแล้วนะครับถ้าแบบมาตรฐาน การดูดนะครับการเป่าลมเข้าเอาลมเย็นปะทะกับหม้อน้ำเนี่ย ให้ประสิทธิภาพสูงสุดครับผมก็คือ การเป่าลมเข้านะครับอุณหภูมิอยู่ที่ 27 ต่ำสุดและ ร้อนสุดนะครับ 76 องศาส่วนการดูดนะครับดูดลมเข้าแทนเนี่ย นะครับอุณหภูมิจะสูงกว่าประมาณ 1-2 องศาโดยประมาณนะครับดังนั้นใครที่กำลังจะออกแบบนะครับเคสจะประกอบหม้อน้ำจะเอาพัดลมดูดเข้าหรือเป่าออกนะครับสามารถดูเป็น guideline ได้นะครับ ถ้าให้ผมแนะนำนะครับถ้าให้ผมแนะนำก็ จริงๆแล้วถ้าพื้นที่เคสของคุณนะครับไม่ได้จำกัดมากนะครับการมีพัดลมชุดแรกนะครับเป่าเข้าด้านหน้าปะทะกับหม้อน้ำเสร็จนะครับและเอาอีกตัวเนี่ยช่วยดูดด้านหลังแบบนั้นประสิทธิภาพสูงสุดครับผมโดยอุณหภูมิอาจจะลด ลงไปอีก 1-2 หรือ 3 องศาได้เลยนะครับสูงสุดอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับหม้อน้ำและสภาพแวดล้อมนะครับของเพื่อนๆด้วยว่า เป็นอย่างไรนะครับ เอาละครับวันนี้นาย Audigy นะครับก็เอาข้อมูลมาให้ดูว่าการที่เราจะเอาพัดลมไปเป่าหม้อน้ำเนี่ย แบบไหนเดียวกันเป่าเข้าดูดออกนะครับลองพิจารณาดูแล้วกัน วันนี้นะครับ Guru Time by Thermaltake นะครับก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่เทปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย